กราบสบายดีปะลุง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบกับช่องแม่ต้าอีกแล้วปะลุง มื้อนี้น้องนิดเข้าครัว เฮ็ดอาหารเช้า เมนูปิ้งปลา ปิ้งปลาดุก กินเช้าปะลุง มันขนาด ปลาดุกก็มันสดๆ สิมีเมนูปิ้งปลา แล้วก็สิมีเมนูแกงเขียดนำปะลุง มากินนำกันเด้อปะลุงเด้อ ปิ้งปลาดุกแซ่บๆ มันๆ กำลังมันสดๆ อาหารเช้า แม่ต้าเพิ่นก็ไปเวียก ลงนาลงสวน ได้มอบหน้าที่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้น้องนิด ก็เลยลุยคนเดียว ปิ้งปลาแกงเขียด เขียดไว้นำหลัง ปิ้งปลาก่อน ปิ้งปลาสุกก็สิแกงเขียดปะลุง ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันปะลุง แกงเขียด แกงเขียดใส่ผักหลาย แกงเขียดนา แกงเขียดน้อย เขียดนาบ่ได้ใส่ แกงเขียดน้อยห้วย ปิ้งปลาดุกมันขนาด มากินนำกันเด้อปะลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคน กินปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกมันๆ เมนูแกงเขียดมาแล้วปะลุง ตอนปรุงลืมถ่าย ปรุงเบิดจั่งได้คึดพ้อ แกงเขียดฮ้อนๆ ปะลุง แกงเขียดน้อย เขียดห้วย ตาแซ่บขนาด ใส่หมากเล่น ใส่ผักหอม ผักหอมก็หลายเติบ ยังผักดางขมใส่นำหลัง เป็นตาแซ่บขนาด กินนำกันเด้อปะลุงเด้อ แกงเขียดห้วยเด้อนี่ แกงเขียดน้อยแซ่บๆ ใส่ผักดางขม แกงเขียดห้วยใส่ผักดางขมแซ่บๆ ปะลุง มากินนำกันเด้อ ผักดางขมเฮาก็กำหนึ่งปะลุง ใส่ลงไปเลย ใส่ไปเลย กลิ่นตีดังผักดางขมพุ เฮาสิใส่บ่เหิง ใส่ลงไปจักหน่อยกะป่ง มันสิขมแฮง แกงเขียดใส่ผักดางขมป่าลุง มากินนำกันเด้อป่าลุง สุผู้สุคน แซบๆ กินเป็นตาแซบขนาด น้ำลายแตกเลย วันนี้เขียดนา เขียดน้อย แกงเขียดน้อย กินนำกันเด้อป่าลุงเด้อ เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ถ้าเบิ่งตอนกินป่าลุง
กินเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกันเด้อ แกงเขียดน้อย เขียดขาคำใส่ผักดางขม ไปเยื้องเมื่อคืนนี่ เสียแต่ไฟเบิดเนี่ย โอ้ย บ่ได้ มื้อหน้า มื้อหน้า
ยัง ฮะ
จักแล้ว มันมีไฟ สิมี สบายดีพี่น้อง มีค่ะว่ะ ทางเทิง แต่ทางลุ่มนี่น้ำยังมี
ทาง
คนตาอัน
ทางเทิงยังมีเนาะ
ทางเทิงพู้นนะ เขาตาตัน
แม่กะปูเด้
และน้ำ
แม่กะปูเด้
ปูบ่ได้ขุด
จ้ะ บ่เห็น ปูตัวเดียวไปใส่เนาะ
ปูได้บ่ได้เห็นเอาปูเด้
มาคือ มาคือแกนะ
เจ้าคือบ่เอาใส่
มื้อนั้นนะ เดี๋ยวมันมาอยู่
ลืมใส่
อันนั้นเราก็มาเทิงๆ อะ
ตัวเองแหละลืม
ถ่าส่งหน้าตาเมาหนังเต้น ปุกเปกปุกเปกอยู่เสียนะ ไฟเบิด
ยังอยู่ได้ห้วยไร่
ห้วยบง ห้วยโมงน้ำยังได้หรอ ได้ยังไง ไปห้วยอะไร ไปห้วยบง ไปตักน้ำออกไป เพราะมันถ่าหน้าเขา ถ่าไปบ้านยาวคำ เลาะขึ้นมาหมด มันก็ย้อนขึ้นมา เขียดหน้าหัวก็มันเราได้นะ ใหญ่พอมัน มันไป พอว่า โอ้ย มื้อหน้าข้อยสิถือกระต่องไปก่อน
กระต่องกระบะทันนะ
ขุดเอาเขียดนา พอร้อนหลดเอาอันนี้นะ พอหลดสะน้ำหักขา คือเราบ่ได้สะหักขา พอลิบพอลิบลงกับคุกละ
กินหน่อยฮะ
มามามาพี่น้องกินแกงเขียดขาคำเขียดน้อยใส่ผักดังคมแซ่บแซ่บ
กินหน่อยนี่จะมาขาน เขาก็นะ
อ่ะมันก็เต้นเอาได้ใส่คุก
ผักไปเห็นเกาะ
ลืมบ่ ผักดังคมกันในหน้าแม่ต้าแหละพี่น้องว้ายลาผักดังคมน่ะอ๋อ ไอ้แกงเขียดบ่มีแล้วมาเอาเด้อ มันผักดังคมมาเอาหน้าก่อน ไปยมเขาเดียวแต่เต็มตรงนี้ ได้หมด ทำมางาม
อืม
อยู่กับดอกจอกใช่
มันขาดทำเดิม
ทางนั้นผมถึกลง
มันบ่มันเปื่อยอยู่ผักดังคมนี่แต่ว่าผักดังคมมันก็สูตรกับมันเนาะ มันไปเอาบีสำเร็จใส่มันก็บอกเข้าสูตรมันบีสำเร็จมันก็ต้องลาบเนื้อลาบซีนลาบ อย่างพวก
อันนี้อันนะ มันหมักผม
มักแต่พอบ่มักใส่ มันเขียดมันบ่เข้าสูตร ใส่เอาบีสำเร็จใส่ นุ่งนุ่ง
ไม่ขึ้นมา ไม่ขึ้นมา ไม่ ขึ้น ไม่ขึ้นมา
ลงมาขี่รถลงไปเก็บมาหุ่นหน้าแม่นี่โอ้ยหน้าบุตร โอ้ย หนากูจะเก็บมือแล้ว เราไปจับ ฮะ จะครับ สุขภาพก่อน
มา เพิ่มมาว่าสีใส่ ทงก่อน มีในเดียว บางที่มีในเดียว
น้องเรียนน่ะเขียนหน่อยเด้ออย่าไปแต่ระบายสีเด้อ
ปื้มที่
เรียนกับมันรอนซ้อนแซนว่านสี่คน
โอ้ยสม
พ่อแม่เขาพาไปเบิ่งว่าลำเรื่องเบิดก่อน เรียนบ่มา เรียนมาสี่คน พ่อแม่พาไปเบิ่งว่าลำเรื่องที่นอนกัน
เลยบ่ได้มา
แต่บ่มีคนมา
มาเสือมามา
คือสิมานี่พวกบ่ไปเลยเรา
เจ็บปื้ม
เราเป็นอีโจ
เอาโชคเอาเช้ามอดแล้วก็ ได้สี่คนค่ะ
เห็ด
เอาเผ็ด เผ็ดขี้ดื้อ มาจะแค่เขาไว้ไหม
เอาเผ็ดมาบ่วานเอาเผ็ดบ่มา
ฮะ
เอาเผ็ดมาโรงเรียนบ่วัน
บ่มา
มา
คือนอน
ฮะ
เอาเผ็ดคือนอน
มาเสือไหม
เมื่อใดอะ
เมื่อวานนี้นะ ไม่ค่อยเอิญเจ้าไม่ค่อย
บ่ได้มาวันบ่ได้มา
จะในกกปิดค่ะ
เผ็ดบ่ได้มา
เอาเผ็ดมาบ่มัน มีเอาเผ็ดบ่ มีใครแน่
มียายสองคนกับมันกับเท่าว่า นั่น
มีเนยกับเตย
อย่างเป็น
เนยกับเตยคนเดียวกัน
นะนั่นยากนั่นยาก
ส่ง มา
เนยกับโสกับโส น้องเผ็ดบไดมา
ทำหมดมันมา
ม่อนบไดมาบ่ ม่อนมา
ว่าน
มาม่อนมา เอาขยาวเลย
อีนี่อีดาวเนี่ย
ขยาวใช่ เยอะใช่ โอ้โหโอ้โห
ดาวลูกอีตูน
เหยียบพ่อซักแล้ว
เหยียบเผ็ดยังมันตาย
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขสุขคน